อันนี้เขาเรียกตลาดอะไร
คะ
ตลาดอะไร
ตลาดสี่แยกช่องแคค่ะ
หมวกเหล็กใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
หมวกเหล็กนะคะ น่าทาน ได้จ้า
อันนี้แยกหรือว่ารวม
อันนี้ห้าสิบอันนี้สี่ไม้ก็เก้าสิบ ห้าสิบเก้าสิบ เก้าสิบอันนี้สี่สิบอ่ะ
อะไรดีจ้า
อยากได้ปีก
จ้า
มีไหม ปีกมีไหมคะ
ปีอ่ามันเหลือแค่ปีเดียวค่ะเอาปีใหญ่ไหมคะ
หรอ อยากได้ปีก
ปีใหญ่ร้อนๆเพิ่งจะทอดปีใหญ่ก็ได้นะ ปีใหญ่ได้ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
ไก่
ถุงเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไอ้นิดชอบ
ใช่คนนี้
เออปนิดชอบอันนี้ เอาสองถุงจ่ายเงินด้วย
หมูล้วนหมูวุ้นเส้นจ้ะ อันนี้หมูล้วนจ้ะอันนี้หมูวุ้นเส้นจ้ะร้อนๆเลยค่ะ
ไม้เท่าไหร่
ยี่สิบบาทจ้า
อืม
เอาเอาอะไรเอาไหน
อันนี้ไหมพี่อัน
อ่ะ
เลือกได้ค่ะลูกค้าเลือกวางเลย
อันนี้เนาะ
เอาร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อนนะคะร้อนอยู่นะระวังโดนเตานะคะ
อืมระวังโดนเตา
อ่าเตาก็ร้อน
โอ้ยน่าทานมากเลย
เลือกวางเลยจ้ะ
ค่ะ
ห้าไม้นะ ค่าส่งให้แป๊บนึง ขอบคุณค่ะ รับกิ่งดองด้วยไหมคะ
รับค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอะหอยทอดเหรอ
ใช่ครับผมหอยทอดพัฒนาสูตรครับ
โอ้
ว้าว
โอ้ยน่ากินมากเลย
มีหลายหน้าให้เลือกให้ทานครับ เฉลี่ยชิ้นละห้าบาทเลือกได้นะครับ
น่ากินมาก
โอนจ่าย
หกแถมหนึ่งครับ
โอ้ถูกมากเลยนะคะ ซูชิ
นี้น่ากินมาก
อืม
สามสิบบาทแถมชิ้นหนึ่งนะครับ
เนี่ยเดี๋ยว
ห้าสิบบาทแถมสองครับ
สวยเนาะเดี๋ยวค่อยมานั่ง
เดี๋ยวเราค่อยมา
เหรอ อ่ะตรงนี้
พี่คะพวงนี้หนึ่ง
อ่าให้พี่เขาทอนเงินก่อน อันนี้ค่ะ บัวหิมะก็น่ากินนะ
ใช
อันนี้บัวหิมะก็น่ากิน
่
ผลไม้เมืองไทย ผลไม้ไทยแลนด์
ครับ
อันนี้โลเท่าไหร่
หกสิบครับตัวนี้
สุกบ่
ฮะ
สุกไหม
เนี่ยสุกสุกอยู่ข้างหลังคานนั่นแหละ
กิน อันไหน
สุกเลย โลสี่สิบครับ
อันนี้เหรอ
นี่เอาแค่นี้นะครับ
เอาโลหนึ่ง
มีแค่ไทยเดียวเลยครับ
นี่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 
มันเอ๊ะคนละพัน
ไม่เหมือนกันอ๋ออันนี้นี่
คนละพัน
นี่อันนี้นี่พี่
นี่
ครับครับครับ โลละร้อยกับหกสิบ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้หกสิบ
ร้อยหนึ่งตัว
และอันนั้นหกสิบ
อันนี้หกสิบอันนี้หมดเลยเนาะ ร้อยสี่สิบ
ลองกองโลสามห้าครับ
ร้อยสี่สิบ
ฝาดบ่
ไม่ฝาดนะครับ
เหรอ ลูกพลับนะคะ ใหญ่มาก แก้กันนี้ มีไก่ด้วย สวย
ห่อหมกปลากายยำไก่แซ่บค่ะข้าวหอมข้าวเหนียวสิบบาทแล้ว
โอ้ยเด็กก็มี ห่อหมก
ห่อหมกปลากายค่ะ
น่าทาน นี่นะคะ ตลาดเขาน่ากินมากนะคะ มีหมู เนื้อ อือหือ ห้า อันนี้เขาเรียกขนมอะไร
อันนี้ขนมถังทองค่ะ
อ่า ไม่เอาน้ำตาลนะคะเราทำได้เนาะเพราะเราเป็นเบาหวานเราก็เลือกกินได้นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เอาแต่มะพร้าวเด้อ ใส่มะพร้าวอย่างเดียวนะคะ
ไม่เอาน้ำตาล
ใส่อีกก็ได้นะเออคิดเงินได้นะคะ
เอาชิ้นละสิบบาทมาละ
อ่า
<laughs> ชิ้นละบาทสิบบาทน่ากิน
เอาเลยค่ะใส่มะพร้าวเยอะเพราะเราเน้นมะพร้าวเราไม่เน้นน้ำตาล
ไม่ใส่เลยใช่ไหมน้ำตาล
ไม่ใส่เลยค่ะ
เป็นเบาหวาน
ถูกมาก
ใส่สลัด
เอาตังค์ให้
ใส่ใส่เป็นสองกระทงก็ได้จะได้ไม่เยอะ
ขนมไทยแลนด์นะคะ งั้นเอาอย่างนี้
ห้าชิ้น
เอางี้ สิบบาทนั่นแหละแต่เติมน้ำตาลสองอันสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะคะอ่าเอามาอีกสองอัน
ได้สี่อันแล้วนะ อีกสองอันเนาะ
นะคะเอาตังค์มาหกสิบ บางคนเด็กๆเขากินไง
อืมก็ชอบน้ำตาล
มันมีน้ำตาลมันจะมีไอ้นี่ด้วย
โอ้ปกติก็อร่อยอยู่แล้ว เราไม่ใส่น้ำตาล อร่อยอยู่แล้วค่ะ
เป็นอะไร เป็นอะไรไปไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบห้ามีแต่อันนี้จ้ะนี่กินสี่จ้ะ ไข่ปลาไม่มีค่ะ สแกนสามร้อยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
สามร้อยห้าสิบจ้ะสี่ เลือกได้เลยค่ะ สามร้อยห้าสิบจ้ะ สองร้อยหกสิบ
ทั้งก่อนที่ซื้อแบบนี้อร่อย อ๋อขอโทษ
จิ้มเลยนะครับ
เออมันมีแต่ลูกเขียวอะลูกเล็กๆอะ
สายบัว โอ้ผักเขาน่ากินมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะดูเป็ดค่ะ ก็จะเป็นน้ำพริกสาม
ยี่สิบบาท
โอ้ถูกมากเลยมะละกอ ถูกมาก
ยี่สิบครับ ที่ยี่สิบต้มใหม่ๆเลยยี่สิบทุกอย่างครับ
ๆอ่า ข้าวโพดต้มนะคะ
ยี่สิบบาท
ก็จะแปลก
เมี่ยงคำกินเถอะคนละคำกับ ผลไม้กับกับ อะไรดีคะ
ๆแม่ค้าก็น่ารักนะคะ อยู่ อย่างนี้มีความสุขมาก <laughs> อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นอะไรนะ เป็นวุ้นอ่ะเขาจะปั่นให้เป็นวุ้นอ่ะ เอาไหมลองสักถุงไหม เอาขวดหนึ่งค่ะ เอาขวดหนึ่ง เดี๋ยวจะดูนะคะว่ามันเป็นวุ้นยังไง อืม เป็นวุ้นยังไง นี่เขาจะเคาะ นี่ข้างในก็เป็นวุ้นนะคะเขามีช้อนเคาะ เท่อะ เลิศ <laughs> เอาตังค์ ยี่สิบห้า เป็นอย่างนี้ทุกขวด
เป็นทุกขวดค่ะ
เป็นทุกขวด
อันนี้ของแขกนะ ดูดูดูเร็วขนมไทย ฉันจะอร่อยนะคะ
ตลาดแก่งคอย
เพราะว่าโลตัสแต่สามกล่องสี่สิบห้าบาท อืม แล้วบอกเขาว่าอะไรมาซื้อนมไทยเดนมาร์กโกเหรอ
กล้วย
เขาซื้อยกลัง เนี่ยซื้อมาสิบเอายี่สิบ
มาม่าครับ แล้วมาม่า มีน้ำโพ มีเส้นเล็ก
อันนี้หมูกระทะ ก็จะมีแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยทำหมูกระทะอย่างเดียว โอ้ยมีก๋วยจั๊บด้วยเราชอบก๋วยจั๊บ ชอบก๋วยจั๊บนะคะ โอ้ตลาดเขาน่ากินมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกล้วยทับ น่าทานมาก นะคะก็จะผัก เป็น พริกมะนาว สวยมาก แม่ค้าน่ารัก พูดจาเพราะนะคะ นี่แหละค่ะประเทศไทย
ครับ
อืมแล้วก็จะเป็นพวกยำ
ยำมาม่ามัง
ยำต่าง
ใส่ถ้วยเลยเดี๋ยวหนูมาเอา
ใส่ถ้วยเนาะเส้นกรอบเนาะครับผมแบบไหนดีครับ
ๆยำต่างๆนะคะ
ยำครับผมยำ เลือกได้รวมได้แยกน้ำได้เผ็ดไม่เผ็ดสั่งได้ มาม่ารสจัดใส่ถุงใส่ถ้วย อันนี้เส้นกรอบนะไม่เอาเนื้อสัตว์ใส่ ใส่เลยใส่ถุง
ใส่หมวกให้น้องก่อน เอาหมวกบางๆอ่ะใส่ให้น้องก่อน แล้วก็อะไร
มาม่ารสจัดใส่ถุงใส่ถ้วยนะ
ไอ้ที่ หมุนหมุนก็คือ
ใส่ถุงใส่เครื่องมาม่าได้
ไล่แมลงวัน
ครับ
แล้วก็จะยำอย่างนี้เลยนะคะ
มาม่าวุ้นเส้นเส้นแก้วยำม่วงยำปูลูกชิ้นปลานึ่งเผ็ดไม่เผ็ดสั่งได้
บาทจากกำละสิบบาท
อันนี้อันอันนี้อะไรนี่ตัว
อะไรดีครับ
อะไรดีคะ
ครับ
ไม่เป็นไรจ้า อะไรดีจ้า
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะ
อันนี้เป็นซาลาเปาทอดค่ะอันนี้เป็นไข่ผงค่ะพี่
อ๋อ อ๋อ
แต่โบราณเขาเรียกไข่ที่อ่ะ
<laughs> นี่ไข่เหี้ยนะคะโบราณโอ้เขาทำสะอาดมากค่ะ นี่นะคะทำกันสดๆร้อนๆทำกันใหม่ๆแล้วก็ทอดใหม่ๆเลยนะคะ
ตอนนี้ทำใหม่ๆเลย
เอ๊ะปกติจะเห็นแต่ไส้ถั่ว
มีไส้ถั่วไส้มะพร้าวค่ะพี่อันนี้ไส้ถั่วเค็ม
อ๋อ อ๋อ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะน้ำค่ะไข่นกกระทาไหมคะ
ร้านแม่ค้าก็ น่ารักนะคะ เออ เป็นสีดำ สีดำเป็นอะไร
ตาโคค่ะ
อ๋อค่ะโอ
อร่อยนะคะลองไหมสักยี่สิบ
เออ เอาสิ อ่ะ มาแล้วนี่
ลองลองลองชิม
ลองชิมสีดำด้วยนะ
จ้าเดี๋ยวตักให้นะ
ร้อนๆกันเลยนะคะ เอาเนี่ยไปทำไมอ่ะ
เอาไปแกงเอาไปผัดได้จ้าเจียวใส่ไข่ก็อร่อยจ้า
อ๋อ หนึ่งสามนะคะ สาม นี่ก็คือส้มตำสำเร็จรูป ก็คือคุณเขาเตรียมให้แล้วนะคะ แค่สิบบาทเอง คุณก็ไปขยกปลาร้าใส่ได้เลย มากเลย
อืม
เนาะ หอมไปถึงตรงนี้เลยนะคะ
อร่อยนะ
ไม่เอาอย่าทอนตังค์
โอ้หอมมาก
พี่ให้ไปแล้วร้อยทอนพี่สิ
อืม หอมมาก
เรื่องไหนจ๊ะ
โอ้โห ตลาดนี่น่าเดินมาก น่าเดินมากนะคะ
กะว่าเดี๋ยวให้ให้กะว่าเดี๋ยวให้ให้ฝนมันมันซาซาสักหน่อย
โทษนะคะ โอ้ น่ากินมาก
โอเค เท่ากัน ป้าคอเจ็ดผ่าท้องเหรอ
ค่ะ
โอ้โห บางมัดนี่มาถึงที่นี่เลยนะ บางมัดนี่เขาดังนะคะ ดัง เดี๋ยวดูเขาสิ อืม อันนี้ผสมแป้งเหรอคะ
จ้าผสมแป้งที่จะต้องทำอะค่ะ
อ๋อทำใหม่ๆกันเลยเนาะ เขาทำใหม่ๆกันเลย
แต่ทำไว้แล้วอยู่ในนี้ อันนี้จะทำใหม่อะจ้ะผสมไหมจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องรอนะคะ
เจ๊ มาได้สักขัน ลวกจิ้มต้มแซ่บค่ะ อะไรไหมคะ
ลวกจิ้มต้มแซ่บ น่าทานอ่ะ น่าทานมากๆว้าว
ว้าว คนถ่ายสวยจังเลยนะคะคน
<laughs> เออแม่ค้าน่ารัก แม่ค้าน่ารักนะคะได้รับได้การต้อนรับอย่างดีมากๆโอ้ย เขาเจอเขาเจอเผือก เจอเผือก
โลโลเท่าไหร่
เล็กๆอ่ะ
โลละร้อย
เอาถุงหนึ่งค่ะ เอาตังค์ให้เขาสิ
เท่าไหร่ เอาโลเอาโลนึงนะ
ยี่สิบ
เดี๋ยวหนูกลับมาเอาของหนูเป็นสอง
จะไปซื้ออะไรไหมป้าไม่มีตังค์พอ
เอาเดี๋ยวหนูกลับมาก็ได้
อ่ะ อยากกินเผือก
นะคะทอดใหม่ๆกันเลยค่ะพี่ นมสดไหมจ๊ะ